มายกมาเลยเอ็มมาแมทธิวมายั่วมา มาเลย ตอนนี้ตอนเช้าเรากำลังวุ่นวายอยู่นิดหน่อยนะครับเพราะว่า หลังจากที่ผลไม้ต่างๆเหล่านี้ที่เราทุกคนร่วมทำบุญแล้วก็ถวายองค์พ่อพระพิฆเนศปางเศรษฐีสยามไปเสร็จเรียบร้อยผลไม้เหล่านี้จะโดนเอาไปทำบุญเราจะเอาไป อมอบให้กับบ้านพักคนชราวัยวัฒนาครับเวลาที่เราร่วมมาทำบุญแล้วก็มาถวายองค์พ่อนอกจากได้พรอันมงคลแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เราได้คือเราได้ให้ทานกับ คุณตาคุณยายหรือว่ากลุ่มมูลนิธิต่างๆรอบหน้าเราน่าจะเอาไป อมอบให้กับคนไร้บ้านเนาะใช่ไหมครับรอบนี้ให้บ้านพักคนชรารอบหน้าคนไร้บ้านนะครับเราจะถวายแบบนี้เราทุกคนสามารถถวายออนไลน์แบบนี้ได้ ทุกวันอังคารพฤหัสอย่างเมื่อวานเนี่ยผลไม้เราเนี่ยว่าเยอะแล้วนะครับแต่ว่าท้ายสุดแล้วไม่เพียงพอวันพรุ่งนี้คือวันพฤหัสเราจะมีการถวายอีกหนึ่งครั้งในตอนหกโมงเย็นถ้าเราทุกคนน่ะอยากร่วมถวายจะถวายทีละลูกสองลูกก็ได้ตามที่เราสะดวกครับการถวายเนี่ยเราก็ได้รับพรอันประเสริฐจากองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วก็ผลไม้เหล่านี้ก็ไปให้ทานกับคนที่ขาดแคลนและคนที่ต้องการต่ออีกนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นรายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายเลยนะครับทุกคนรายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายเราจะเอาไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมตรงนี้แล้วก็สร้างเป็นเทวาลัยที่สวยงามนะครับให้เป็นที่สักการะแล้วก็ทำพิธีกรรมในการปฏิบัติธรรมของเราด้วยเพราะฉะนั้นเราทำบุญเนี่ยรอบเดียวเนี่ยเราได้หลายอย่างเลยนะครับอาจารย์จะมีการจัดแบบนี้ถวายแบบนี้ทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสทีนี้เพื่อให้เราทุกคนสามารถถวายได้โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งรอลุ้น เอฟ อยู่หน้าไลฟ์อย่างเดียวเนี่ยเราสามารถจองได้อย่างผลไม้เนี่ยหลัก สิบยี่สิบ บาทเนาะสิบยี่สิบ บาทลูกละสิบ เอ่อสิบบาทยี่สิบบาทเราก็ได้บุญแล้วแล้วก็เราได้ขอพรเพราะว่าหลายคนก็อยากมาขอพรแต่ว่า เดินทางมาไม่ได้ไม่สะดวกติดงานหรือว่าระยะทางมันไกลเราสามารถจองเป็นเป็นเป็นชุดได้มันแบ่งเป็นทั้งหมดสามชุดชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่โดยชุดใหญ่เนี่ยจะได้เขาเรียกอะไรนะได้อะไรนะที่ได้ยันขององค์พ่อไปด้วยส่งไปให้แล้วก็ผ้าอุตริยะไปด้วยนะครับก็เป็นสิริมงคลแล้วก็ในการถวายทุกครั้งก็จะเป็นการไลฟ์สดที่เราทุกคนเนี่ยไลฟ์สดเสร็จไลฟ์สดแล้วก็ให้เราทุกคนได้เห็นว่าบรรยากาศการถวายเป็นยังไงแล้วก็จะมีการเอ่ยชื่อเราทุกคนในการถวายเสมอนะครับโดยมีท่านพราหมณ์บัณฑิตโมฮานเป็นผู้ทำพิธีให้นะ โอเคหรืออะไรอีกหลายคนถามเรื่องยันอินเดียยกดวง ยันอินเดียยกดวงที่หลายคนถามเข้ามาเพราะว่ายันอันนี้เปลี่ยนชีวิตอาจารย์เลยนะเปลี่ยน หน้ามือเป็นหลังมือแบบอัศจรรย์เพราะว่าหลังจากที่อาจารย์ได้ยันจากครูบาอาจารย์ที่อินเดียมานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกอย่างที่อาจารย์สูญเสียไปได้คืนหมดแล้วก็ได้ธุรกิจใหม่มาด้วยเป็น เดี๋ยวมาเปิดตัวอีกทีนึงว่าเป็นธุรกิจอะไรแล้วก็เพื่อนๆที่ได้ไปด้วยกันเนี่ยนะครับทุกคนรู้ไหมว่ายอดขายเติบโตแล้วก็ได้ขยายโรงงานได้เพิ่มโรงงานอีกหนึ่งที่นอกเหนือจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออีกคนที่ได้ไปได้ขยายสาขาที่เป็นร้านอาหารขยายอีกสี่สาขาในแค่หนึ่งเดือนนะครับ และ มากกว่านั้น เอ่อเมื่อวานเนี้ยวันที่หนึ่งเมื่อวานคลิปเนี้ยถ่ายวันที่สองเนาะเมื่อวานวันที่หนึ่งอ่ะ ทุกคนน่ะที่ได้ยันไปที่แบบแต่เป็นยันเล็กนะครับยันยันอีกอันนึงเนี่ยเด็กๆเนี่ย พากันโชคดีกันเยอะนะครับอ๋อลืมไป วันที่เท่าไหร่ที่เราเคลื่อนย้ายองค์พ่อจำได้ไหม มีเลขรถยกขององค์พ่อออกสามตัวเลยปะ
ใช่ค่ะ
ออกสามตัวตรงๆเลยนะครับออกสามตัวเลยแล้วก็ซอฟต์แวร์ก็ถูกแต่ทุกครั้งที่มีงานขององค์พ่อ องค์พ่อจะประทานแบบนี้ให้เสมอนะครับ อย่าลืมนะใครที่อยากร่วมทำบุญหรือว่าเราอ่ะมีอะไรอยู่ในใจมีความสำเร็จที่อยู่ในใจอยากจะ ทำให้สำเร็จอย่างเงี้ยครับร่วมถวายองค์พ่อขอพรได้เพราะว่าโอกาสน้อยมากเลยนะที่เราจะได้ขอพรโดยที่มีท่านพราหมณ์เป็นผู้ทำพิธีให้นะครับและอันนี้ทำพิธีให้เราโดยตรงเลย
ต้องมาลอง
นะครับ
หันมาลองอยู่อยู่ใต้นะคะ
ส่วนพิธีกรรม ในวันที่เก้าพฤษภาเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดจองอีกครั้งหนึ่งหลายคนถามมาว่าพิธีกรรมยกดวงอ่ะเราจะเปิดจองที่นั่งเมื่อไหร่เดี๋ยวอาจารย์วางแผนกันก่อนประมาณไม่กี่วันนี้เดี๋ยวอาจารย์มาเปิดให้เราทุกคนได้จองที่นั่งนะครับแต่รับได้ไม่เยอะนะแล้วรอบนี้เป็นพิธีฮินดูครับแล้วก็การไป ไปมอบให้กับมูลนิธิรอบนี้ อาจารย์ไม่ได้ไปด้วยเพราะอาจารย์ติดงานแต่ว่าจะเป็นเอ็มกับแมทธิวจะเป็นตัวแทนในการไปมอบให้กับบ้านพักคนชราอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่ร่วมถวายผลไม้มงคลให้กับองค์พ่อแล้วก็ อนุโมทนาทุกท่านในการถวายทานครั้งนี้ให้กับ คุณตาคุณยายที่บ้านพักคนชราด้วยนะครับแล้วก็ผลไม้ในวันพรุ่งนี้นะครับที่เราถวายเราจะเริ่มถวายตอนหกโมงเย็นมีการไลฟ์สดด้วยนะครับ เราจะไปมอบให้กับบ้านคนไร้บ้านนะครับก็อนุโมทนาสาธุบุญล่วงหน้าใครก็ตามที่อยากจะร่วมถวายขอพรพระองค์ท่านร่วมทำบุญในการให้ทานผลไม้เหล่านี้ให้กับคนไร้บ้านในวันพรุ่งนี้แล้วก็รายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายเราก็จะมาสร้างตรงนี้ครับเทวาลัยสถานปฏิบัติธรรมที่จักรพรรดิเทวาลัยนะครับโอเคพร้อมแล้วใช่ไหม เยอะเลยนะครับหลายลังเลยเยอะเลยเดี๋ยวจะให้เอ็มกับแมทธิวส่งต่อให้กับเอ็มกับแมทธิวนะครับโอ้ลืมบอกไปเลยนะครับส่วนลาดูโมทากะเนี่ยที่เราถวายเนี่ยนะครับเดี๋ยวหนึ่งพานเนี่ย เราจะตั้งไว้ตรงนี้ถ้านั่นหมายความว่าใครก็ตามที่วันนี้เดินทางมาที่จักรพรรดิเทวาลัย ก็จะมีขนมมงคลจากพระองค์ท่านนะครับให้ไปทานหยิบทานได้เลยเพราะว่านี่ถือเป็นขนมมงคลตามความเชื่อนะครับเชื่อกันว่าใครก็ตามที่ถวายขนมลาดูโมทกะเนี่ยจะเกิดความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตสิ่งที่คิดที่ปรารถนาถ้าเป็นสิ่งดีจะประสบความสำเร็จแล้วก็ขนมหลังจากที่เราลาพระองค์ท่านมาแล้วเนี่ยใครที่ได้ทานเนี่ยก็จะได้รับพรนั้นด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่มาจักรพรรดิเทวาลัยนะครับอย่าลืมหยิบขนมไปด้วยนะอร่อยมากและขนมเนี้ยเป็นของอินเดียโดยตรงเลยเพราะว่าเป็นเพื่อนของท่านพราหมณ์บัณฑิตโมฮานที่เป็นผู้ทำขนมนะครับมาแล้วก็หยิบก่อน ปึ๊บ นี่ หยิบไปแล้วก็ทานคนละชิ้นนะ อืมอร่อยหอมหอมมากเลย
ยายไม่ต้องลุก อาจารย์เอเอาผลไม้มาให้นะ อ่ะอายายรับ เอออ่ะเปิ้ลด้วยนะ ส้มนะ อันนี้ส้ม
ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ
คนที่นี่น่ารักมากครับ คุณตาคุณยาย คุณลุงคุณป้าน่ารักทุกคนเลยครับ